เหรียญที่ทุกท่านบูชาไปในราคา 300 บาทเหรียญทองแดงอันนี้คือ
นะครับก็
ทางคณะกรรมการวัดรับโดยตรงอันนี้เป็นราคาของวัด
เห็นคลิปนี้ก็ถือว่า
นะฮะ ส่วน
อยู่ร่วมกันกับ
สิมีการดำเนินการต่อไปแบบใดอันนั้นอยู่เป็นสิทธิของ ท่านที่บูชาไปแล้วเพราะหลายคนเห็นบูชาไปประมาณบางคนก็รับ100 เหรียญ200 เหรียญก็มี50 เหรียญก็มีนะครับอันนั้นถือว่าเป็นสิทธิ์ของท่านแต่ว่าราคาของทางวัดเหรียญทองแดงนะครับมี2เนื้อก็คือเนื้อแบบทองแดงแล้วก็สีลุงราคา300
แม่ไปนั่งว่าแม่
บาทเนื้อเงิน 1,999 อันนี้เมิดแล้วนะครับจองครบแล้วก็มีมือนี้สิมาประมูล นะครับเป็นไดนอกคือ
ผู้คนมาล้นหลามนะครับเมื่อนี้
เป็นแต่ประมูลบอ
พิธี
เป็นชุดละมุนบอครับ
พิเศษเหรียญหลวงพ่อบุญทุนสร้างอุโบสถสมปรารถนา
ต้องหาผู้มีประสบการณ์มาประมูลนะครับ
วัดสว่างมงคลบ้านโนนสแบงตำบลสแบงอำเภอลาดวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
มีเหรียญ เนื้อเงินตะวันนาทองคำแท้
นี่เหรียญหลวงปู่ศิลาแล้วก็
นะมาประมูลเพื่อสร้างโบสถ์รายได้ทุกบาททุกสตางค์ทุกสลึงนะเพื่อสร้างโบสถ์
พระอาจารย์สุริยันครับ หลวงปู่เวิร์ด หลวงปู่มนูนชัย พระอาจารย์ต้อม
เอาเป็นมาล่อให้เหตุการณ์สงบแล้วก็มีเหรียญทองเพียง1เหรียญเท่านั้นนะครับ
พ่อเจริญ
เหรียญทองคำแท้ เพียง1เหรียญบ่เป็นทองคำอันคุกเข่าเด้อ คนละประเด็นบ่เป็นทองคำอันคุกเข่าอันนี้ทองคำแท้แต่ว่า
บารมีหลวงปู่
สำคัญที่สุดหัวใจหลักวัตถุประสงค์นั่นคือเพื่อดึงศรัทธาสายบุญเข้าไปมารวมสร้างโบสถ์บ้านโนนสะแบงหรือว่าที่พักสงฆ์โนนสะแบงพอชุมชนโนนสะแบงของเรานี่อันที่จริงแล้วก็เป็นชุมชนบ่ใหญ่
ผู้ใดใครอยากถือข้อหวยเด้อ ถือว่าเปลี่ยนสีมงคลครับ
คนพื้นเพอีหลีนี่มีประมาณ 70-80 หลังคาเรือนครับกับบ่ท่านได้มีเจ้ามีนายหรือมีนักธุรกิจคหบดีนะฮะก็จะเป็นชาวบ้านชาวไร่ชาวนาชาวสวนธรรมดาศรัทธาบ่หลายหากบ่เพิ่งพี่น้อง FC แฟนคลับหากบ่เพิ่งสายบุญจากไกลจากไกลพระอุโบสถกับพุ่งสิสำเร็จบ่ได้นะครับหัวใจรักของการ เทศเหรียญหรือว่าพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกพระหลวงพ่อบุญของเราเนี่ย
ประธานจัดงานก็เป็น หัวหน้าบอยศิริชัยกับซอยอันนะครับ
หัวใจรักหรือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงนั่นก็คือเพื่อดึงศรัทธามาสร้างโบสถ์นะฮะทั้งหลายหลายเนื้อ
บอยเอกกับมานะครับ หน้าบอยศิริชัย
นะครับ ต่อไปนี้จะเล่าถึงเรื่องเนื้อเงินหนาทองคำสิมีการประมูลกัน
รวมทำบุญไป 1 ล้านบาท ทีมงาน
นะครับผู้ใดมีกำลังมีศรัทธาหรือว่าปรารถนาอยากร่วมบุญกับ แผ่นดินวัดสว่างมงคลหม่องนี้นะครับก็เตรียมตัวไว้นะแล้วก็มีทองคำมาประมูลมือนี้บอ พระอาจารย์พระมหาครับทองคำมาประมูลเลยบอเลยสิเก็บไว้เอาแต่เหรียญเงินหนาทองคำก่อนเนาะ
ถูกครับผู้ใดเขาไม่เห็นก็ขอให้
เหรียญทองคำมีเพียงเหรียญเดียวเดี๋ยวสิโพสในเพจของวัดสว่างมงคลว่าสิมีการประมูลมือใดนะครับมีเพียงเหรียญเดียวเท่านั้น
ผู้ใดเขาไม่เห็น ภาวนาน้ำหนุ่ม
นะฮะ ถ้าประมูลมือตัดไม้ลุงนิมิตก่อน
ต่อไปทางคุณเลยต่อไป
ได้เขาไม่เห็น คลิปวิดีโอหนุ่มโบก
พี่น้องอย่าลืมนะครับบ่าย 2ว่างศิลาฤกษ์ บ่าย 2พี่น้องตอนนี้คือพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็บ่าย
ลีลาด้วยครับ
2มาว่างศิลาฤกษ์นำกันนะครับ
วันนี้ เจอแต่สิ่งดีครับผู้ใดเอาแม่นก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีในชีวิต หลวงปู่ศิลากับหลวงปู่เทียน น่าจะมาช่วงบ่ายนะ มา ปลุกเสก
โลโล
เหรียญรุ่นสมปรารถนา
พี่น้องพี่น้องฟังเด้อฟังก่อน <laughs> อย่าไปใกล้โต๊ะพระเคียงเด้อ <laughs> อย่าไปใกล้โต๊ะพระเคียงเพิ่นสิพังบึ้มลงหัน <laughs> เอาช่วงบ่ายจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์ช่วงนี้ผู้ใดอยากรับน้ำมนต์น้ำครูบาอาจารย์เพิ่นเมตตากันรับแต่ว่าเขาทีก่อนเด้อเดี๋ยวสิมี
ว่าคนมาหลายเลยครับ ก็สิมีประมูลเหรียญพร้อมนะครับมื้อนี้
การประมูลเหรียญเงินหน้ากากทองคำผู้ใดประมูลไปแล้ว
มีเหรียญเงินหน้ากากทองคำ
ที่ได้รับ
มาคอยลุ้นกันครับว่าเหรียญสิ
เหรียญกับรอยพายโลกเดี๋ยวสิมี
เหรียญราคาจักบาท
รางวัล พิเศษมีของพิเศษมงคลให้อีกรอบประมูลก่อนแม่อย่าดึงแห้งเด้ออย่าดึงแห้ง
คนหลั่งไหลเข้ามาครับมื้อนี้
<laughs> อย่าดึงแห้ง
ทางเยอะเนี่ย
ครับ
ว่าหนุ่มโบกอะบูชาไปแล้วครับเหรียญหนึ่ง
ถ้าเรียบร้อยได้น้ำมนต์แล้วกลับไปทางทีเรื่องคุณแม่เด้อ ประมูลเจ้าอาวาสด้วยหลวงพ่อบอกใครจะเอาเจ้าอาวาสไปเลี้ยง <laughs>
สอบทดสอบทดสอบ
อันนี้เป็นเหรียญเงินเป็นทองคำ
นิมนต์อาจารย์มหาอภิชาตินั่งตรงนี้นิมนต์นิมนต์นิมนต์
นะครับ
ตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสจะ ใครจะมารับ สาริกาลิ้นทองจากวัดภูทองเจ้าอาวาสจะ
ทานครับบริหาร
มอบให้มีแค่100 องค์ทำบุญตามศรัทธา
รับใจกันหน่อยบอยสิริชัย
เอาพานมา
สวยหน่อยพ่อเอกกลับมานะครับของวง ระเบียบวาทศิลป์
พี่น้องที่แถวปากประตูประตู
หลวงพ่อภูทองให้มา100 องค์
อยู่ทั้ง
ไปรับที่เจ้าอาวาสเด้อเจ้าอาวาสเราอยู่
หน้าพระประธานนะครับเด้อ
ทางผุน พูดทั้งผุนทั้งผุนเตรียมมา
ขออนุญาตนะครับ
ว่าคนไหลเข้ามาอย่างล้นหลาม
เท่าไหร่ก็ได้ ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้
ดีใจแฮะ
โน่นโน่นทางลูกบวยกับแอนโน่น มา
พระอาจารย์
มีแค่100 องค์สาริกาลิ้นทอง จากวัดภูทองเทพนิมิตรรับจากท่านเจ้าอาวาส
เดี๋ยวก็สิมีการประมูลเหรียญกันนะครับ
พระมหาพิชาติทำบุญตามศรัทธามีแค่100 องค์ ท่านอาจารย์นิมนต์ครับ เพราะเยี่ยมด้วย คนละองค์นะโยมนะคนละองค์นะร่วมสร้างโบสถ์อันนี้เมตตาจากหลวงพ่อพระครูนิมิตสาธุวัฒน์ เทพเจ้าแห่งสาริกาลิ้นทอง
คือว่าหนุ่มโบกอะ
หลวงพ่อเป็นพระมหาเถระที่ ใจบุญแล้วก็ใจดีเอาประมุนเนี่ยประมุนเนี่ยประมุนไป มาล้างมหาเจ้าอาวาสเด้อ
ยังประมูลไม่ได้ครับตอนนี้สถานการณ์ยังวุ่นวาย
เพราะว่า ขอนี่ก่อนเนาะ
ครับ
ขอนี่ก่อนเนาะ
ครับ
มีแค่100 องค์นะโยมสาริกาลิ้นทองจากท่านพระมหาอภิชาติ ในเมตตาตรงโน้นโยมตรงโน้นเลยในเมตตาของหลวงพ่อพระครูนิมิตสาธุวัฒน์ วัดภูทองเทพนิมิตหลวงพ่อใจดีมาก หลวงพ่อเมตตากับพระลูกพระหลานมาก ใครลงสนามบิน อุดรธานีจะต้องเห็นหลวงพ่อทันใจวัดภูทอง
ไปครับ
ติดไว้ที่สนามบินเลยนะคุณโยม ศักดิ์สิทธิ์มากขลังมากตรงนี้ เศรษฐีเมืองอุดรนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อภูทองทั้งหมดเลยเหมือนบอลท่านเนาะนะ
อันนี้ก็ถือว่า พิธีปลุกเสกได้เสร็จสิ้นแล้วครับ
นะจอย เหมือนบอ โอ้
เหลือประมูลเหรียญครับ
สาธุลงทานสำนักงาน
ประธานในงานมื้อนี้ครับร่วม บริจาคสร้างอุโบสถไปอยู่ที่1 ล้านบาทครับทีมงาน หมอลำใจเกินร้อย
สาธุ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะ ในส่วนของ ความเมตตาธรรมของหลวงปู่ศิลา
ถือว่าบุญไว้พอสมควรครับ
ของพระอาจารย์สุริยันของพระอาจารย์ต้อม เมตตาว่าให้ทางวัดนำวัตถุมงคลไปเสกในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นวันนี้เราจะขายได้เฉพาะใบจองเท่านั้นนะยังไม่ให้รับวัตถุมงคลเพราะว่ายังไม่เต็มสูตรยังไม่เต็มพิธี ขออนุญาตจริงๆทางวัดจะนำไปเสกในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นก็จะประกาศทางเพจวัดว่ารับได้วันไหนหรือว่าใครสะดวกให้ส่ง
นี่ครับ ที่ ปลุกเสกไปเมื่อกี้นะครับ
ก็จะส่งให้นะคุณโยมนะ
หมดเส้นแล้วครับ
ที่อยู่ก็แจ้งเข้ามาใน เพจวัดได้หรือว่าเฟซบุ๊กของพระอาจารย์อภิชาติได้
ที่อยู่เขียนไว้ในใบจองเลยครับจะส่งตามที่อยู่ใบจองนะครับใครที่ประสงค์จะให้ส่งใ
จะได้ไปจองเลยก็ได้แล้วก็ถ่าย
หนุ่มโบสิมาร่วมผูกแขน
ห้วัดจะส่งไปรษณีย์นะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองครับ
ค่าจัดส่ง 30บาทเก็บปลายทาง
ปกปักรักษา ครับ พระอาจารย์เพิ่น ผู้ใดเขามาเห็นคลิปของหนุ่มโบขอให้เฮงๆปังๆครับ
จองเหรียญนะครับจองเหรียญหน้ากุฏิ
เจอได้สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
หน้ากุฏิพระอาจารย์ตรงกองอำนวยการจองเหรียญสามารถไปจองได้เลยครับผมใครจะจองเหรียญเรียนเชิญเลยครับหน้ากุฏิพระอาจารย์กองอำนวยการ
ลำรวยๆ ปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับผม
ใครจะจองเหรียญนะครับ วันนี้พระเถราจารย์ยังมาไม่ครบนะครับทางวัดเรา จะ
ต่อ